ถ้าต้องการเป็นผู้ส่งออกข้าวหอมมะลิไทย ขั้นต้นต้องไปขอใบอนุญาตเป็นผู้ประกอบการค้าข้าวที่กรมการค้าภายใน และต้องมาขึ้นทะเบียนเป็นผู้ส่งออกข้าวที่กองบริหารการค้าข้าว กรมการค้าต่างประเทศ แล้วมาจดทะเบียนเป็นผู้ทำการค้าขาออกสินค้ามาตรฐาน ข้าวหอมมะลิไทย และผู้ประกอบการสามารถยื่นขอใช้เครื่องหมายรับรองข้าวหอมมะลิไทย ได้ที่สำนักงานมาตรฐานสินค้า กรมการค้าต่างประเทศ
ใบอนุญาตเนี่ยมันอยู่ที่สำนักบริการการค้าต่างประเทศนะครับ ส่วนเราเนี่ยออกหนังสือรับรองมาตรฐานสินค้า ข้าวและข้าวข้าวหอมมะลิและข้าวขาวที่ส่งออกเนี่ย จะมาขอหนังสือรับรองจากเราไปใช้ประกอบกับกรมศุล เพื่อที่จะตรวจปล่อยที่กรมศุลกากร ว่าข้าวที่เรามีอยู่เนี่ย มันเป็นข้าวที่ได้มาตรฐานตามที่กระทรวงพาณิชย์กำหนด ใบรับรองของเราเนี่ยมีอายุสิบวันนะครับสิบวันแต่ก็ต่อได้เรื่อยๆถ้าส่งออกไม่ทันก็ต่อไปได้เรื่อยๆแต่ต้องต่อได้ไม่เกินกับใบอนุญาตที่สำนักบริการการค้าต่างประเทศได้ออกไว้คือมีอายุไม่เกินหนึ่งเดือน ใบอนุญาตเนี่ยถ้าขอที่สำนักบริการการค้าต่างประเทศเนี่ย ใบละสามสิบบาท ส่วนหนังสือรับรองของเราเนี่ยใบละหนึ่งร้อยสามสิบบาทครับ
เมื่อผู้ส่งออกมีคำสั่งซื้อจากลูกค้าต่างประเทศ และมีสินค้าข้าวพร้อมที่จะส่งออกแล้ว ผู้ประกอบการจะต้องมาขอใบอนุญาตส่งออกแบบอสองที่กองบริการการค้าต่างประเทศ เสียค่าใช้จ่ายฉบับละ สามสิบบาท ใบอนุญาตมีอายุ สามสิบ วัน และมายื่นคำร้องขอให้ออกใบรับรองมาตรฐานสินค้าแบบมสสิบสาม และใบรับรองสินค้ามาตรฐานข้าวหอมมะลิไทย แบบมสยี่สิบสี่ ที่สำนักงานมาตรฐานสินค้า เสียค่าใช้จ่าย หนึ่งร้อยสามสิบ บาท ใบรับรองมาตรฐานสินค้าข้าวหอมมะลิไทย มีอายุ สิบ วัน ซึ่งทั้งใบอนุญาตส่งออก และใบรับรองนี้จะออกทุกครั้งที่มีการส่งออก และสินค้าข้าวหอมมะลิไทย ต้องผ่านการตรวจสอบมาตรฐานจากบริษัทเซอร์เวย์ที่ได้รับอนุญาตจากสำนักงานมาตรฐานสินค้าเสียก่อนกรมการค้าต่างประเทศ กระทรวงพาณิชย์ พลังขับเคลื่อนการค้าไทยไปไกลทั่วโลก